แต่คือแบบคุณดูเราแค่แบบห้านาทีอ่ะคุณตัดสินเราจากห้านาทีนี้ไม่ได้เราโยนอยู่เอ้ยเราไม่โยน
สวัสดีค่ะ ชื่อธนัญญาชัยแสงนะคะ ชื่อเล่นชื่อวีบีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพัฒน์ล่าแหล่งชื่อเล่นชื่อศักดิ์ครับ ก็ stream อยู่ในเพจ Twitch ชื่อศักดิ์ underscore sdp ครับ
ค่ะ ชื่อสุจินทรนะคะ ชื่อเล่นชื่อใหม่ ชื่อ stream ชื่อว่า My in the Pool ค่ะ
อ่าชื่อปิงปิงนะครับ ชื่อจริงชื่อปนัทครับ มาจากช่องปิงปนัทครับ
คือเราอ่ะชอบแรปเปอร์เกาหลีเขาชื่ออวนแจเขาแข่งรายการแบบ Show Me the Money แล้วพอเขาชนะแบบได้ที่สามแล้วเขาแบบว่ามาเปิด ไอ จี เขาเปิด ไอ จี ชื่อว่า Mitch in the Pool แล้วเราก็แบบว่าอยากจะแก๊งเดียวกับเขาด้วย แล้วก็เลยตั้งแบบเป็น My in the Pool เหมือนกัน
ว่าทำไมเราถึงใช้คำว่า Double B เพราะว่าเราชื่อ บี บี เลยใช่ไหม
ใช่ ก็คือชื่อวีบีเลยค่ะ ก็เขียนว่าแบบตอนช่วงมต้นเราก็แบบเคยเขียนชื่อเล่นตัวเองเป็นแบบ Double B อะไรอย่างนี้ ก็เป็นชื่อในเกมมาแบบสักพักหนึ่งแล้วก็เลยแบบใช้ชื่อนี้ด้วยว่า Double B
จริงๆแล้วเนี่ยมีใช้หลายๆชื่อแล้วครับ แล้วก็มาลงตัวที่ปิงปนัทเพราะว่าอยากได้ชื่อที่เป็นแบบ signature ของตัวเองครับ ก็เลยเอาชื่อเล่นกับชื่อจริงเนี่ยมาผสมกัน
ก็ศักดิ์ก็มาจากชื่อเล่นของผมเนี่ยแหละครับ ส่วน underscore sdp นี่ก็ sdp ก็ย่อมาจากศักดิพัฒน์ครับ
เออชื่อจริงเลย
ก็คือชื่อจริง ใช่เอามาเรียงกันเลย
ถ้าชอบเล่นเกมก็จะเป็น เอฟ พี เอส ที่เป็นแบบ Battle Royale อย่าง Apex Legends นะคะ แล้วก็เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อันนี้ก็จะชอบเล่นเป็นพิเศษหน่อย เกมผีอย่างนี้ก็มีเล่นบ้างให้แบบพอสะดุ้งแบบตกใจนิดหน่อยอย่างเงี้ยกรีดดังลั่นบ้านจนแม่ต้องแบบเคาะประตูทุกครั้งว่าแบบเบาๆหน่อยลูก
คือเพิ่งมาเล่นเกมช่วงโควิด ก็ พับ จี เล่นไม่เป็น Apex ก็เล่นไม่เป็น ก็เล่นในเกมเดียวค่ะ <laughs> แล้วเกมแรกที่เล่นก็คือ Dead by Daylight แล้วเราก็แบบว่าเล่นจนไปถึง rank rank หนึ่งของ Survive แล้วเราก็แบบเบื่อแล้ว แล้วตอนนั้นเพื่อนมาชวนเล่น Valo พอดี เป็น เอฟ พี เอส เกมแรกที่เล่นเลย เล่นมาประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่แหล่งอะไรคะ
อยู่ rank Immortal สองค่ะ มีตัวหลักตัวรองนะคะ ส่วนใหญ่ถ้า stream จะเล่นตัวรองอยู่ไดหนึ่ง
เอ่อส่วนมากจะเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส ครับ เมื่อก่อนก็จะเล่นเป็นพวก พับ จี ส่วนใหญ่ปัจจุบันก็มี Valorant บ้าง ชอบ พับ จี เพราะว่าเป็นเกมแรกๆที่ได้เล่นแล้วก็ได้ซื้อคอมเพราะว่าเล่น พับ จี นี่แหละครับ
จริงๆเคยเป็นนักแข่งเกม พับ จี ด้วย
ใช่ครับเอ่อเป็นผู้เล่นของทีม เทเลทับบี้ครับ อยู่ทีมเดียวกับเอ่อพี่ก้าซิกเรตแล้วก็พี่เอ๋ยไวเปอร์เดมอนครับ แล้วก็พี่เอฟบราวนี่ครับ
ตอนนี้ก็เล่นอยู่หลายเกมอยู่ก็จะมี Valo Apex พับ จี อีกเกมน่าจะเป็น จี ที เอ ก็มีบ้างครับ ไฟว์ เอ็ม อะไรเงี้ย
อืมจริงๆ ตอนแรกมีเพื่อนเป็นสตรีมเมอร์ค่ะเหมือนเขาจะเริ่มทำ stream เงี้ยแล้วเราก็เคยไปเล่นเกมกับเขาด้วยเพราะหลังจากนั้นเนี่ยแล้วเราก็เลยแบบไปดู stream ย้อนหลังแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็ชอบเวลาที่เราแบบเล่นเกมแบบนี้เหมือนกันนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอออยากจะเก็บแบบว่าคลิปตอนที่เรา stream ไว้แบบไว้ดูด้วยอย่างเงี้ยก็เลยแบบลองเริ่มเริ่มทำดูค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าตอนช่วงที่เราแบบเล่นเกมกับเพื่อนๆมันก็มี moment ที่แบบว่าเออตลกดีนะอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึก happy นะก็เลยแบบอยากจะแบ่งปัน moment ตรงนี้เผื่อว่าจะมีคนชอบเหมือนกันด้วยไงก็เลยแบบลองเริ่มทำดู
คือแต่ก่อนเล่นเกมกับเพื่อนเพื่อนก็จะแบบว่าขอให้ stream ใน Discord ให้ดูหน่อยแล้วเพื่อนคนนั้นอ่ะก็ไปซื้อกล้องติดคอมมาให้เราแล้วก็บังคับให้เรา stream ลง Twitch แบบว่าโดยการซื้อกล้องให้เป็นของขวัญวันเกิดเราก็โอ้โอเคซื้อมาแล้วก็เออทำจนจนวันนี้ยังกล้องยังอยู่กล้องนั้นยังอยู่
นึกว่าแบบเบอร์นี้ทิ้งกล้องนั้นไปแล้วค่ะยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ
ก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมอยู่แล้ว แล้วก็มีเพื่อนมีพี่ที่ทำอยู่สตรีมเมอร์ก็เป็นสตรีมเมอร์อยู่ครับ ก็เลยอยากลองบ้างอยากทำบ้าง เพราะมันเป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่แล้วก็เลยลองทำดูครับ
Character เหรอคะน่าจะเป็นความที่ เขาเรียกว่าส่วนใหญ่ ถ้าคนดูส่วนใหญ่จะบอกว่าแบบตกใจบ่อยเกินไปอะไรอย่างนี้เอออะไรนิดนึงก็จะแบบทำทุกอย่างให้เป็นเหมือนเกมแบบเกมผีเกม horror ได้อย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบเวลาเล่นเกมเกมยิง เอฟ พี เอส ปกติอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบมีศัตรูโผล่มาอย่างเงี้ยเราก็จะแบบสะดุ้งแล้วก็จะกรี๊ดได้ก็คือจะสามารถกรี๊ดได้ในทุกๆเกมไม่ว่าจะเกมนั้นจะมีผีหรือไม่มี <laughs> ก็จะเป็นอย่างนั้นค่ะ
Character แบบพูดเยอะแต่แบบพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> แล้วก็แบบแชทอะชอบบูลลี่ว่าแบบว่าพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้ขอใหม่แต่แบบว่าเราก็ว่าเราก็พูดพูดรู้เรื่องนะเราไม่เคยไม่คิดว่าเราพูดไม่รู้เรื่องเลยเราคิดว่าเราพูดรู้เรื่องตลอดเราพูดชัดตลอดแต่แชทจะบอกว่าลิ้นไก่สั้นแต่จริงๆแล้วเราพูดชัดได้นะแต่ไม่รู้ใน stream เป็นอะไรไม่รู้ชอบแบบ พูดแบบรวบๆแล้วมันก็เลยเหมือนแบบไม่ชัดหรือเปล่าเราพูดชัดนะเราไม่เคยพูดไม่ชัดเลยเราก็ไม่เคยโยนเกมด้วยเราตั้งใจตลอดเลิกว่าเราสักที
เอออันนี้คือแบบ ใส่ใส่ข้างในแล้วเรียบร้อย
เป็นคนงงๆมึนๆแล้วก็ขี้โวยวายบ้างตอนเล่นเกมครับ กับคนที่ไม่สนิทผมจะเป็นคนนิ่งแล้วก็เงียบมากๆ แต่ว่าถ้ารู้จักหรือว่าเริ่มสนิทแล้วเนี่ยก็จะพูดมากแล้วก็ขี้โวยวายกับ
Character ครับโอ้ผมผมค่อนข้างที่จะหล่อ ค่อนข้างที่จะหล่อ
ว่าจะหลง
ใช่แล้วครับ
ตลกอะไรไม่มี
ไม่มีครับไม่มีผมเข้มๆครับขายหล่อครับช่วงนี้ ก็จริงๆก็ขายขำครับ ส่วนมากก็ขายขำแล้วก็มีอะไรก็ขายหมดครับ ขายตัวด้วย
ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ปีสี่ค่ะกำลังจะจบแล้วนะคะ ก็เรียนคณะท่องเที่ยวสาขาการบินค่ะปีสุดท้ายแล้ว จะจบแล้วอีกนิดนึง เหลือแค่แบบทำ thesis อีกนิดเดียว
เอ่อตอนนี้เรียนอยู่ครับเพิ่งเข้าปีหนึ่ง
อุ้ย เฟรชชี่ด้วย
ครับ
สิบแปด
ครับผม
ข้างหลังนี่นั่งหน้าแบบหน้าแห้งกันหมดเลยนะ
อันนี้เรียนโทอยู่ที่ธรรมศาสตร์ค่ะ จบเดือนหน้า
เรียนอะไรนะคะ
เรียนโทเอ่อ Logistics and Supply Chain Engineering System อยู่คณะเดียวกับน้องศักดิ์
อ๋อ
เรียนคณะเดียวกัน
เรียนอยู่ครับกำลังจะจบครับผม
หมายถึงว่ากำลังจบปีการศึกษา
กำลังจะจบเทอมนี้ครับเทอมหน้าเรียนต่อ
ถ้าช่วง stream แรก ๆ ก็เริ่มไม่ค่อยถูกเหมือนกัน ก็คือแต่ว่าจริง ๆ เราแบบว่าเคยมีประสบการณ์ทางทางด้านแบบว่าทำแบบ วี เจ หรือ ดี เจ มาจากแพลตฟอร์มอื่นอะไรอย่างงี้เรื่องแบบการพูดหน้ากล้องหรือแบบว่าคุยกับคนดูอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบพอมีพอมีฐานมาอยู่บ้างแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า พอแบบมาเริ่มเล่นเกมคือด้วยความที่เราไม่ได้แบบเป็น pro player อะไรขนาดนั้น มันไม่ใช่แค่การที่ว่าแบบเราอยากมาเล่นเกมแล้วก็แบบว่าแบบเล่นไปเฉยๆ เดี๋ยวคนมาดูก็แค่แบบพูดคุยอย่างเดียวอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดว่าเราจะทำยังไงให้ตอนที่เราเล่นเกมตรงนั้น คือเราแบบสามารถสนุกไปกับเกมด้วย แล้วก็คนดูแบบจะไม่ไม่เบื่อไม่เบื่อมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบให้เขายังให้เขายังอยู่กับเราเหมือนเหมือนกับรู้สึกว่าเออเราได้นั่งเล่นเกมแล้วก็แบบอยู่กับเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่รู้สึกว่ามาเปิดดูใครก็ไม่รู้ที่พูดคุยกันอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็มีช่วงที่เคยรู้สึกท้อบ้างอยู่เหมือนกันนะคะก็แบบว่าช่วงหนึ่งก็มันจะมีช่วงที่เรารู้สึกแบบ down อยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะแบบ จะทำต่อไปดีไหมนะอย่างเงี้ยมันใช่ทางที่เราแบบอยากทำจริง ๆ หรือเปล่าอย่างเงี้ยพอนั่งถามตัวเองดูอีกทีก็คิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเลิกทำไปเงี้ยก็คงจะรู้สึกแบบเสียใจอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าก็ช่วงที่ท้อที่เหนื่อยก็แค่แบบพักไปอย่างเงี้ยวันสองวันแล้วก็แบบว่ากลับมาเริ่มทำใหม่เหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็เราอยากจะทำต่อจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงที่เริ่ม stream แรกๆเหมือนจะ stream ใน YouTube เพราะว่าเรามีเพื่อนเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็แบบว่ามีคนติดตามใน YouTube เราบ้างก็เลย stream ใน YouTube แต่ว่า YouTube มันไม่ใช่แพลตฟอร์มสำหรับแบบว่า stream โดยเฉพาะในณตอนนั้นนะมันไม่ค่อยมีคน stream เราก็เลยแบบว่าเปลี่ยนมาเป็น Twitch แล้วตอนแรกๆมันก็แบบหลัก ไม่เกินสิบอะค่ะตอนแรกๆนะแล้วก็มีพี่เลพิงกุโนโตริกับเพื่อนที่ชื่อฟ้าที่เป็นสตรีมเมอร์เขาก็แบบ raid คนดูมาให้บ่อยๆคอย support ก็เลยมีทุกวันนี้ได้ขอบคุณพี่เลค่ะ
เออ จริงๆไม่ไม่ยากสำหรับบิงนะเพราะว่าเอ่อด้วยความที่ตอนนั้นนะเขาคนเขาต้องการห้องเยอะมากแล้วก็ทุกคนก็บอกว่า พูดพูดมากอย่างมึงเนี่ยปากหมาอย่างมึงเนี่ย stream ได้แน่ผมก็ ยิง stream โอ บี เอส เลย
สนุกเพราะว่าเราก็เหมือนเป็นตัวของเราเอง
ใช่เรา enjoy
ยากครับ เพราะว่าตอนนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับ stream แล้วก็ พอ stream ไปก็ไม่มีคนดูด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าต้องแบบทำยังไง ครับถามว่าท้อไหมก็ ไม่ไม่ท้อนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วเราก็พร้อมที่จะทำมัน เต็มที่กับมันครับ
เคยครับด่าสวนหมดเลย
โอ้ ได้หมดเลย
อืม
ถ้ามีมาจัดหนัก
ด่าแบบชนชั้นสูงนิดนึง
อ่า
จริงๆตอนตรงตรงนี้ค่อนข้างคิดว่าขึ้นอยู่กับตัวสตรีมเมอร์นิดหนึ่งนะเพราะว่าบางทีเราเจอตั้งแต่เป็นดีเจหรือเป็นสตรีมเมอร์มาเราก็เราค่อนข้างคิดว่าตัวสตรีมเมอร์เป็นแบบไหนคนดูก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันไม่ไม่อย่างนั้นมันจะอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเราก็จะมีวิธีแบบว่าถ้าไม่มองข้ามแบบว่าคอมเมนต์ที่เขาแบบว่ามาขอแบบหรือจุนจ้านมากไปก็จะแบบว่าบอกเขาไปดีๆอะไรอย่างนี้เออหรือไม่ก็แบบว่าพอเริ่มจะเยอะๆหน่อยคนดูเราก็จะช่วยแบบว่าเออน้องไปที่อื่นเถอะอะไรอย่างนี้เออจะช่วยให้อย่างนั้นมากกว่า
ก็มีคนที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็แบบว่าไก่จังเลยอยู่ rank นี้ได้ไงอะไรเงี้ยแต่คือแบบคุณดูเราแค่แบบห้านาทีอ่ะคือตัดสินเราจากห้านาทีนี้ไม่ได้เราโยนอยู่เอ้ยเราไม่โยน <laughs> เราเราไม่ได้โยนเราคือมัน
ตายแล้ว
timing ไม่ดี
คือเราระหว่างเล่นเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าสร้างความบันเทิงให้แฟนๆเนาะ
อืมใช่ ใช่ใช่ไม่ได้แบบว่าโฟกัสมากเพื่อนอยู่ไหนใครอยู่ไหนตายไหนต้อง
เออกว่าจะมาแรง
smoke ไหนไม่ได้ดูเลย
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คือบางทีไม่ได้ตั้งใจจะเป็นตลกแต่คือมันมันมันก็ตลกตลกเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอะถ้าคนที่แบบว่าคนดูส่วนใหญ่จะบอกว่าจะตลกตอนที่เราแบบกรี๊ดหรือกลัวอะไรมากกว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบเห็นตอนที่เราแบบ panic หรือกลัวอะไรอย่างนี้แล้วก็คอนเทนต์ให้คนดูเหรอคะก็น่าจะเน้นความเป็นตัวเองมากที่สุดเลยอะค่ะอืมก็คือแบบว่าเขาชอบที่เราเป็นแบบนี้เราก็เออจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้ก็จะทำให้คนดูอยู่กับเราได้นานค่ะแล้วก็จะชอบในแบบที่เราเป็น ก็มีแบบนอกจากเล่นเกมก็จะมีแบบว่าเล่นกีตาร์ร้องเพลงอย่างเงี้ยเวลาที่คนดูเขาขอเพลงมาแล้วก็เล่นเพลงตามที่เขาขออะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนกันแบบว่านั่งพูดคุยกันให้สนิทกันกับคนดูมากขึ้นหรือบางทีเขาอยากเปลี่ยนแนวอยากฟังเพลงอะไรเงี้ยเราก็แบบเล่นให้เขาฟังได้อย่างเงี้ยค่ะ
แบบชวนมาเล่นด้วยกันมากกว่าเพราะว่าตอน stream ส่วนใหญ่อะจะแบบว่า เล่นไม่ค่อยเล่น rank เพราะเพราะว่าคนดูส่วนใหญ่เขาแบบว่า เหมือนกับ rank มันไม่เท่ากันอะมันกดไม่ได้ตามกฎของเกมใช่ไหมคะก็ส่วนใหญ่ก็กด unrated บ้างแต่ก็จะมีคนมาโวยวายว่า unrated มันไม่ตึงเลยอยากดูตึงๆอะไรแบบนี้ก็จะสลับสลับกันส่วนใหญ่ก็ custom ก็บ่อยนะคะแล้วก็ unrated แล้วก็ rank บ้าง
คือปิงเนี่ยจะมี stream สองช่วงก่อนที่จะมาแข่งก่อนช่วงหนึ่งตอนนั้นนะ พับจี มันเอ่อ เปิดห้องตอนแข่งอะครับเขาจะบังคับแค่ ทาง Official เท่านั้นถึงจะเปิดห้องได้แล้วก็ ปรากฏเนี่ยห้องซ้อมเนี่ยเขาผู้เล่นเนี่ยต้องการห้องซ้อมเหมือนกันผมก็เลยเป็นหนึ่งคนที่เปิดห้องซ้อมให้เล่นก็เลยมีคนดูเข้ามาจากตรงนั้น แต่ว่าคนก็มาบอกเฮ้ยจองจองห้องนะอะไรนี้สล็อตหนึ่งสล็อตอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะได้ประมาณนั้นอันนั้นคือยุคแรกที่ผม stream แล้วก็ห่างหายไปพักหนึ่งกลับมา stream ใหม่ก็คือตอนช่วงที่ได้เล่นกับพวกพี่กาเขาก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยไอคนนี้มันใครวะมันกวนส้นตีนจังอยากโดนส้นตีนเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ได้เข้ามาเจอกัน ก็จริงๆปิงก็จะมี Discord ก็เข้ามาแล้วก็ร่วมเล่นเกมอะไรเงี้ยอาจจะมีกติกวาดรูปอย่างเงี้ยครับวาดรูปกันเล่นกิจกรรมแจกของดูหนังกันอะไรเงี้ยมีมีหมดทุกอย่างเลย มียันแจก Netflix ก็มีแจก Account ไปเลย ทุกวันนี้ไม่จ่ายตังค์เลยเนี่ย กูเนี่ยไม่จ่ายตังค์เลย
แล้วทำไมเขายังอยู่เขายังอยู่ดูพี่ปิงคะ
ยังอยู่เขาบอกว่าเมื่อไหร่จะจ่าย
ที่รักษาฐานแฟนของพี่ปิงคือติดหนี้เขาไว้
ใช่แล้ว
คอนเทนต์ของผมก็เป็นตัวผมเนี่ยแหละครับ ก็อยากให้คนดูชอบเข้ามาดูที่ผมเป็นตัวของตัวเอง ก็เป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละครับ
อีกวิธีหนึ่งของเราก็คือตัดคลิปลง TikTok
ครับ
คนดูเยอะไหม
ก็บางคลิปก็ห้าหมื่นคนอะไรเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่ TikTok มันไวรัลเร็วเนาะ
ใช่ครับ มันโตไวกว่า คนเห็นเข้าถึงได้เยอะกว่าด้วย
อืม
ก็เลยลองตัดดูครับ
ตอนแรกที่คิดมาแว็บแรกเลยนะก็รู้สึกว่าอยากเล่นเกมกับนักแข่งจังเลยแต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราจะไปสู้อะไรกับเขาได้วะอะไรเงี้ยแต่ก็แบบว่าอยากลองสักหน่อยนึงหรือไม่ก็แบบว่าจัดทำทีมแบบว่าเล่นเกมกับสตรีมเมอร์ด้วยกันเองเงี้ยเพื่อแบบว่าสนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้แบบว่าคนดูจะได้รู้จักว่าคนนี้คือใครใน X สิบ บ้างอย่างเงี้ยแบบรู้จักเราเราสตรีมเมอร์ทุกคนในทีมด้วยกัน
อยากอยู่ทีมเดียวกับพี่จินนี่ อยากเล่นด้วยกัน เห็นเขาตั้งแต่สมัยแบบว่าดูไฮไลท์ พับ จี ใน YouTube ที่แบบว่ามันจะมีช่องตัดมาก็จะเห็นพี่จินนี่ตั้งแต่ตอนนั้นเลย แล้วก็รู้สึกว่าโอ้เก่งจังเลยผู้หญิงที่เก่งจังเลยแบบเป็นไอดอล
มีโอกาสได้เล่นดวลกับพี่จินนี่หรือว่าทีมเดียวกับพี่จินนี่
โอ้โอ้ ทีมเดียวดีกว่า <laughs> ไม่ดวล
ทีมเดียวเหรอ ขอไม่ดวลนะ
สู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวค่ะ
ปิงไม่ได้คาดหวังว่าจะเอาคอนเทนต์อะไรก็ได้หมายถึงว่าปิงอะไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องแบบคอนเทนต์เฉพาะหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่า อะไรก็ได้ครับก็เอาเอาหมดเลยเอาหมดเลยทำได้หมด
อ่ะถ้าเอาเล่นกับนักแข่งเอาไหมวัดคม
วัดคม เขาแข่งอะไรกันนะ
<laughs> วาโลไงแบบว่าแข่งวาโล
อ๋อไหวไหวไหวจัดมาเลย full team
กับพี่จินเดียวเดียวหนึ่งหนึ่ง
จัดมาจัดมาเน้นๆที่ขมับคุณเนี่ย
<laughs> ไม่ได้คำกับเขา
อืม
แต่ถ้ามีปิงเอาแน่นอน
ได้ครับ
อยากวัดคมกับ X สิบ
อุ้ย อุ้ยเอาทีมชายทีมหญิงเลยไหมทั้งคู่เลย
ได้ครับ
หนึ่งหนึ่ง
โอ้ยไม่เอา <laughs> ไม่ไหว น่าจะสู้ไม่ได้
อยากวัดคงกับใครเป็นพิเศษ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็น X คูกับพี่จินนี่แล้วกันครับ
อุ้ย เมื่อกี้ดูเขาพูด เอ็กคูแบบมีเสียงแบบเค้นนิดนึงอะ เอ็กคู มีแบบทำไมเราถึงชอบเลือก เอ็กคูอะ
ก็เห็นเขายิงแม่นดีก็อยากวัด
ก็ถ้าน้องๆ คนไหนรู้สึกว่าเอออยากเป็นสตรีมเมอร์นะคะก็ ก็แนะนำว่าก็ให้ลองทำเลย คือหลายๆคนน่ะอาจจะเคยได้ยินมาว่าเริ่มตอนนี้มันไม่ทันหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแบบมันช้ากว่าคนอื่นไปมากแล้ว แต่ส่วนตัวเราเนี่ยก็เพิ่งเริ่มมา stream ได้แค่ปีเดียวเหมือนกัน มันมันถึงมันจะช้ามากกว่าแบบหลายๆคนที่เขาแบบเป็นสตรีมเมอร์หรือเป็นเกมเมอร์มานานแล้วก็จริงนะคะ แต่ว่าถ้าสิ่งที่เราแบบอยากทำอย่างเงี้ยค่ะ มันถ้าเกิดสมมุติว่าเราตั้งใจอยากที่จะทำมันจริงๆ ก็ให้ทำเลยค่ะ ลุยเลยทำได้แน่นอน ไม่ต้องกังวลอะไร แล้วก็ช่วงแรกๆมันอาจจะจับทางยากนิดนึงอะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวพอเราผ่านไปสักพักมันก็จะค่อยๆเข้าที่เข้าทางเอง ถ้าเกิดสมมติว่าเรารอให้พร้อมก่อนมีนู่นมีนี่ทุกอย่างพร้อมก็คือแบบถ้าสมมติว่าเรารอไปเรื่อยๆค่ะ เราจะรู้สึกว่าเราจะไม่มีวันพร้อมสักทีค่ะ ก็เริ่มไปเลย ค่อยๆเริ่ม แล้วก็ค่อยๆเติบโตไปกับมัน เดี๋ยวสักวันต้องต้องแบบว่าทำได้แน่นอนค่ะ เย่
ก็แรกๆมันก็อาจจะยากแต่ถ้าแบบว่าเราตั้งใจทำมันทุกวันแบบว่าเน้นสม่ำเสมอเงี้ยก็จะมีคนดูที่แบบเป็นเจ้าประจำเราแน่นอน
ก็อยากให้สู้ๆต่อไปครับ โอกาสมัน มันเป็นเหมือนโอกาสมันก็แค่เปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะมีสักไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่สำเร็จ แต่ว่าเราก็สามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์จุดนั้นให้ตัวเองได้ สักวันหนึ่งมันก็จะสำเร็จเองครับ
ก็ให้เริ่มทำเลยครับ แรกๆมันไม่มีอะไรง่ายอยู่แล้วล่ะ มันก็จะยาก ก็ให้อดทนอย่าเพิ่งท้อ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ
ก็ตอนช่วงนี้นะคะก็จะมีเพจ Facebook นะคะ Facebook ชื่อว่า Double B ค่ะ facebook dot com slash double b is happy นะคะ แล้วก็ช่องทาง Twitch ที วี นะคะ ก็เป็น slash d o u b l e b e e e นะคะ มี e สามตัวนะ แล้วก็ Instagram นะคะ b mellow นะคะ b e e m e l l o w e d ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามไมค์ที่ twitch dot tv slash myinthepool นะคะ แล้วก็ TikTok myinthepool แล้วก็ Instagram myinthepool ชื่อเดียวทุกอย่างทุกช่องทาง
ครับก็ Twitch ที วี นะครับ ก็เป็น P I N G P A N U T ครับ ปิงช่องปิงปนัดครับ ช่องหลักของผมเองครับ แล้วก็มีทาง ไอ จี ครับ ก็ปิงปนัดเหมือนกันครับ หาได้เหมือนกันครับผม
ก็ติดตามได้ที่ Twitch สัก underscore sdp ครับ ส่วน Instagram ก็สัก underscore sdp เหมือนกัน แล้วก็ TikTok ก็สักลาเก้าแปดครับ S A K L A R เก้าแปด
ก็ไหนคะอ่าฝากถึงสตรีมเมอร์ท่านอื่นไว้ด้วยนะคะ ก็อ่อนให้นิดนึงนะคะ เล่นไม่ค่อยถนัดเลยเกมนี้นะ แต่ว่ายังไงนะคะ เราก็จะไม่แพ้แน่นอน เราไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้ว ไป
ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะคะ เพราะว่าเรายอมแพ้นะคะ
วันนี้มีแต่คนแพ้ยอมแพ้
วันนี้มีแต่คนยอมแพ้ค่ะทุกคน
มันดูแบบมันดูยากอะแต่เราก็จะไม่โยนค่ะ เราจะเต็มเต็มที่ค่ะ แชทค่ะ เราไม่โยนค่ะ ไม่เคยโยนค่ะ ให้ร้อยมีร้อยให้สักร้อยสิบค่ะ
รักนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บเลยจุ๊บ ก็ อ่อนให้ผมเลยครับผมเล่นไม่เป็นเลยดูแล้วก็งงๆก็ยังเล่นไม่เป็นอยู่ดีครับก็ เตรียมตัวแพ้แล้วครับ
เกมคำต้องห้ามอาจจะแพ้แต่ถ้าใน Valorant
ก็แพ้เหมือนกันครับ
อ้าวอย่าว่าจะมาแบบว่าผมไม่ยอมแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเอ้เติมเกมหนักไหม
แม่อยู่ก็จะตอบว่าไม่ค่ะไม่เติมค่ะ
ถ้าแม่ไม่อยู่คุณแม่ปิดหูแป๊บนึงนะคะ
นิดนึงค่ะนิดนึง
เห็นได้ยังไงทั้งนั้นที่แบบ
เข้ามาอยู่ในสังกัดเอ็กซ์ เท็น ได้ไงนี่แหละครับตื่นมาตอนกลางคืนไอปิงเขา เอ็กซ์ เท็น ป่าวะ ไป แค่นั้นครับจบ ง่ายๆครับ
ใครมาทักมึงไปเสียงแบบนั้นวะ
มึงไง
กูเหรอ
เออ
ไอพิงเข้าไอเจนปะวะ
เออเสียงเต็มๆเลย